วันนี้ก็ขออนุญาตคุณลุงคุณป้านะครับให้ท่าน ผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทคือท่านปลัดจังหวัดนะครับนำทีมท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับห่มผ้าไตรทำบุญวันพระนะครับ เป็นผู้ประเคนนะคุณลุงคุณป้านะ นะครับ พร้อมๆไปกับญาติโยมพร้อมๆกันเลยนะครับ
ในนามของคณะสงฆ์วัดโพงามโดยพระครูชัยสุตาภรณ์เจ้าวาดวัดโพงาม และพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาวัดโพงามทุกคนทุกท่าน ก็ต้องขออนุโมทนาขอบใจในส่วนของภาครัฐที่ได้จัดโครงการ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ เป็นประโยชน์และเป็นบุญกุศลที่บอกว่าเป็นประโยชน์ คือได้ รักษาประเพณีคือได้นำเอาผ้าไทย มาใช้ เนื่องในวันพระเพื่อเป็นการรักษาสิ่งที่ เราได้สร้างเอาไว้นะก็คือการเมื่อผลิตมาแล้วก็มาใช้ร่วมกันในเรื่องของผ้าไหมไทยเราแต่นอกจากนี้แล้ว ญาติโยมก็ยังได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธเรา ในการที่จะได้นำเอาหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันและเป็นแบบอย่างของรุ่นลูกรุ่นหลานเรา ในท้ายนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนของหลวงพ่อพระครูชัยสุตาภรณ์และคณะสงฆ์วัดโพงาม ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านประธานในพิธีซึ่งเป็นผู้แทน ของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทท่านปลัดจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกคนทุกท่านและญาติโยมชาวบ้านวัดโพงามทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญงอกงามไพบูลย์ในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ทั่วทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ